หมอค่ะนั่งรอตรวจพูดดังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง หมอลามาค่ะแล้วก็นั่งรอหน้าห้องตรวจอยู่
นี่นะคะเป็นคลิปที่มีประโยชน์มากเลยค่ะเป็นคลิปที่ว่ากินอย่างไรออกกำลังกายอย่างไรให้สุขภาพดีดูอายุน้อยแล้วก็ชะลอวัยนะคะโอเคเราไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเป็นคลิปแบบพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์นะคะเนื่องด้วยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ก้อยไปพบคุณหมอมาตรวจสุขภาพประจำปีนะคะแล้วก็ซึ่งสุขภาพเนี่ยคุณหมอยังเอ่ยปากชมว่าสุขภาพดีมากๆและเดี๋ยวพี่ก้อยจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า มันเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นกับพี่ก้อยบ้างพี่ก้อยถึงบอกว่าให้คุณเริ่มออกกำลังกายแล้วกินอาหารสุขภาพอาหารดีๆนับตั้งแต่ต่อไปนี้นะคะคลิปนี้มีประโยชน์มากไปฟังกันเลยค่ะปัจจัยในการชะลอวัยแล้วก็ลดอายุของเราเนี่ยให้หลายคนเนี่ยเดาอายุเราไม่ออกเลยว่าอายุเราเท่าไหร่และยังดูอ่อนวัยแล้วแข็งแรงด้วยนะคะก็จะมีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะซึ่งพี่ก้อยเนี่ยโน้ตออกมาซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ก้อยทำในชีวิตประจำวันของตัวเองแล้วก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าพี่ก้อยทานอาหารแบบไหนออกกำลังกายยังไงพี่ก้อยถึงได้ดูเหมือนอายุยังน้อยอยู่แล้วก็ที่สำคัญแข็งแรงด้วยค่ะแข็งแรงมากๆเลยผลการตรวจของคุณหมอคุณหมอ confirm เลยนะคะเพราะว่าเมื่อพี่ไปตรวจ ร่างกายเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณหมอบอกว่ามวลกระดูกพี่ก้อยแข็งแรงมากๆแล้ว ความหนาแน่นของมวลกระดูกเนี่ยมีเยอะแล้วก็ความดันโลหิตนะคะอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็น้ำตาลในเลือดไม่สูงแล้วก็คอเลสเตอรอลไม่สูงและประกอบกับตรวจมดลูกประจำปีด้วยมดลูกพี่ก้อยแข็งแรงมากค่ะผนังมดลูกเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยคือคุณหมอบอกว่า <laughs> สามารถมีลูกยังมีลูกได้อีกแต่แต่พี่ก้อยก็แบบว่าคือเหนื่อยแล้วน้องพิมก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ ประกอบกับว่าในช่วงอายุวัยขนาดนี้เนี่ย ทุกคนผู้หญิงทุกคนรู้อยู่แล้วก็จะต้องเตรียมตัวที่จะเข้าวัยทองใช่ไหมคะคุณหมอยังบอกเลยว่าพี่ก้อยเนี่ยอายุยังเหมือนแบบ อายุสามสิบเจ็ดอยู่เลยซึ่งแบบว่าโหยพี่ก้อยฟังแล้วก็ดีใจมากๆเลยแล้วคุณหมอบอกว่าแข็งแรงมากๆซึ่งพี่ก้อยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าปัจจัยที่สิ่งที่พี่ก้อยทำเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็คือ ก็จะมีทั้งหมดนะคะสี่ สี่ปัจจัยด้วยกันนะคะพี่ก้อยอันดับแรกเลยนะคะพี่ก้อยจะออกกำลังกายออกกำลังกายในที่นี้ก็คือจะรวมทั้งออกกำลังกาย weight training แล้วก็ cardio นะคะในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพี่ก้อยก็จะแบ่งเป็น weight training สัก สามถึงสี่ วันแล้วก็เป็น cardio สักสองวันนะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นวันพักนะคะซึ่งจะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ปัจจัยที่สองก็คืออาหารค่ะอาหารสำคัญมากเลยค่ะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปอันที่หนึ่งก่อนการออกกำลังกายหลายคนยังไม่รู้ว่าทำไมต้อง weight training ซึ่งก่อนหน้านี้ พี่ก้อยไม่เคยรู้เลยแล้วพอพี่ก้อยออกกำลังกายเนี่ยเริ่มออกกำลังกายพี่ก้อยก็มาศึกษาว่า weight training ทำให้เรามีมวลกระดูกที่มากขึ้นแล้วก็กระดูกแข็งแรงนะคะซึ่งพี่ก้อยประสบกับพี่ก้อยตัวเองเลยค่ะคือพี่ก้อยเนี่ยล้มสองครั้ง ก็คือครั้งแรกเนี่ย ลื่นลื่นบันไดลงมาเพราะว่าน้ำแอร์รั่วและลื่นนะคะมองไม่เห็นตื่นมาต่อตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วลื่นตกบันไดไปเลยค่ะแล้วก็หลังเนี่ยหลังเนี่ยช่วงหลังล่างเนี่ยกระแทกกับบันไดซึ่งเจ็บมากซึ่งตอนนั้นคิดว่าตัวเองหลังหักแล้วมันชาลุกขึ้นเดินไม่ได้เลยค่ะปรากฏ สักพักหนึ่งก็ลุกขึ้นได้แล้วก็ คิดว่าเอ้ย เราก็แบบช้าๆเราก็กลัวเหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าปรากฏไปหาหมอก็ไม่เป็นอะไรแล้วพร้อมกับฟื้นตัวเร็วมากเลยค่ะซึ่งคุณหมอบอกว่าข้อดีของการออกกำลังกาย weight training พี่ก้อยถึงได้รู้ว่าทำให้กระดูกของพี่ก้อยแข็งแรงประกอบกับการที่มีกล้ามเนื้อค่ะพอเรามีกล้ามเนื้อปุ๊บ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะห่อหุ้มห่อที่พี่ก้อยดูมีกล้ามเนื้อหนาๆเนี่ยคือห่อหุ้มกระดูกไว้ซึ่งทำให้เราเนี่ยลดแรงกระแทกตรงนี้นะคะซึ่งพี่ก้อยก็ฟื้นตัวเร็วมากเลยเนี่ยค่ะ ข้อดีของการ weight training นะคะมวลกระดูกแข็งแรงแล้วก็ทำให้เรามีกล้ามเนื้อเนี่ยเวลาเราล้มเราอะไรเนี่ยจากหนักเปลี่ยนเป็นเบาแล้วก็ฟื้นตัวเร็วมากค่ะคือแค่วันรุ่งขึ้นพี่ก้อย เป็นปกติแล้วถามว่าแรงไหมหลังลากกระแทกนี่แรงนะคะเจ็บมากเลยแล้วก็ครั้งที่สองนี่คือล่าสุดค่ะล่าสุดนี่คือพี่ก้อยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูรูปจะเห็นรูปตรงนี้นะคะก็คือพี่ก้อยเนี่ยเลี้ยงนกแล้วก็ พยายามที่จะยืนบนโต๊ะกลมแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปแขวนกรงนกปรากฏว่าโต๊ะมันหักโต๊ะมันหักพี่ก้อยนี่ตีลังกาแบบนี้นะคะยิมนาสติกแล้วคอนี่พับลงมาแบบนี้นะคะคอซ้นเลยอ่ะคือตอนนั้นคิดว่าโอ้โหคอคอต้องร้าวคอต้องเคล็ดหรือว่าแบบหรือกระดูกคอต้องร้าวคิดว่าต้องใส่ดามไอ้นี่แน่เลยเพราะว่าตัวชาคือตีลังกาแบบนี้เลยนะคะนึกออกไหม ขาหงายแล้วก็ตีม้วนคอตลบมาอย่างนี้เลยค่ะแบบนั้นเลยจริงๆนะแล้วคิดว่าบอกโหตายแล้วเราต้องอะไรหักแน่หรือต้องมีอะไรหักแน่เลยเพราะว่าเจ็บช่วงนี้มากๆเลยปรากฏ ก็ไม่มีอะไรแล้วฟื้นตัวเร็วมากเลยอะเพราะว่าพี่ก้อยมีกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะกล้ามเนื้อตรงช่วงเขาเรียกช่วงช่วงนี้ช่วงสะพานคอทำให้แข็งแรงเนี่ยค่ะนี่คือนี่คืออุบัติเหตุสองครั้งที่เกิดขึ้นกับพี่ก้อยแล้วก็มาที่อาหารนะคะอาหารเนี่ยพี่ก้อยกินเนี่ยพี่ก้อยจะแบ่งออกเป็น โปรตีนเนี่ยพี่ก้อยกินทุกวันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าออกกำลังกายแล้วก็ผู้หญิงที่อายุมากขึ้นหรือไม่ผู้สูงอายุนะคะ โปรตีนสำคัญมากเพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อเราสลายเพราะฉะนั้นเราต้องกินโปรตีนเพื่อทดแทนกล้ามเนื้อที่สลายนะคะจะเป็นโปรตีนชนิดไหนก็ได้เป็นไข่ก็ได้ไข่ก็ย่อยง่ายค่ะหรือจะเป็นพวกนมถั่วเหลืองก็ได้นะคะแล้วก็ ที่สองนะคะต่อไปนะคะอันดับที่สองนะคะขอมีโพยเดี๋ยวจำไม่ได้ อันดับที่สองนะคะก็จะเป็นไขมันนะคะไขมันที่พี่ก้อยทานประจำนะคะก็จะเป็นไขมันที่ดีนะคะอย่างเช่นพวกถั่วต่างๆค่ะและยังเป็นอาหารว่างในช่วงที่เราหิวด้วยค่ะก็จะเป็นถั่วเหลืองนะคะจะเป็นน้ำเต้าหู้ก็ได้แต่ต้องไม่ใส่น้ำตาลนะคะถั่วแอลมอนด์ถั่วลูกไก่ถั่วลูกไก่โปรตีนสูงมากเลยค่ะหรือจะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะคะเป็นไขมันที่ดีถั่วต่างๆเลยค่ะเป็นไขมันที่ดีนะคะและทำให้เราอยู่ท้องด้วยค่ะแล้วก็เหมาะสำหรับผู้หญิงที่กำลังจะเริ่มเข้าวัยทองค่ะเพราะในถั่วมีสารที่ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะอันนี้คุณหมอก็บอกมานะคะ พี่ไปตรวจสุขภาพนะแล้วคุณหมอบอกว่าโหยนี่ยังไม่เข้าสู่ระยะวัยทองอีกประจำเดือนยังมาปกติแล้วก็ยังสุขภาพดีมากเพราะว่าพี่ก้อยทานถั่วค่ะเห็นไหมคะว่าอาหารเนี่ยมันทำให้ชะลอวัยได้จริงๆเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารแล้วก็การออกกำลังกายต้องทำควบคู่กันไปนะคะแล้วก็ไขมันที่ดีอีกก็คือน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวแล้วก็อะโวคาโดค่ะพี่ก้อยจะทานพวกนี้สลับกันอย่างเช่นน้ำมันมะกอกเนี่ยพี่ก้อยก็จะมีติดบ้านในการปรุงอาหารในชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะหรือจะใส่ใส่กับน้ำสลัดนะคะหรือจะน้ำมันมะพร้าวก็ได้ชงกับกาแฟนะคะแล้วก็ทานก่อนไปออกกำลังกายนะคะดื่มก่อนไปออกกำลังกายนะคะ แล้วต่อไปนะคะนี่คือไขมันที่ดีที่พี่ก้อยทานประจำนะคะแล้วก็อ๋อแล้วก็กรีกโยเกิร์ตค่ะก็เป็นไขมันที่ดีนะคะแล้วก็เป็นโปรตีนด้วยนะคะต่อไปปัจจัยที่สามนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตค่ะคาร์โบไฮเดรตในที่นี้เนี่ยพี่ก้อยจะไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตที่เป็นเชิงเดี่ยวนะคะ หรือว่าน้อยครั้งมากคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวก็อย่างเช่นพวกข้าวข้าวสวยปกติเนี่ยค่ะซึ่งมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วแล้วก็พอเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วก็เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายค่ะพี่ก้อยจะเลือกทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นพวกข้าวกล้องพวก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ควินัวนะคะซึ่งจะมีโปรตีนและพวกธัญพืชทั้งหลายที่มีไฟเบอร์ค่ะพี่ก้อยจะไม่ทานน้ำตาลขัดขาวนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะทานขนมพี่ก้อยก็จะทำเองแล้วก็จะใช้น้ำตาลหญ้าหวานค่ะหรือน้ำตาลดอกมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดนะคะที่เป็นแบบผงซึ่งข้อดีของมันก็คือมันดูดซึมช้าเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้าเรายังมีเวลาออกกำลังกายนะคะแล้วก็ดูดซึมเนี่ยการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายช้าเปลี่ยนเป็นไขมันได้ช้านะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะเพราะว่าค่า จี ไอ มันต่ำค่า จี ไอ ก็คือการดูดซึมช้านะคะ น้ำตาลขัดขาวไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยค่ะและการทานน้ำตาลทำให้ผิวเหี่ยวและแก่เร็วค่ะจะสังเกตคนที่ทานน้ำตาลทานหวานเยอะๆเนี่ยมันจะไปทำให้ผิวของเราค่ะผิวหนังของเราเนี่ย ไม่ชุ่มชื่นแล้วก็ผิวแห้งง่ายนะคะเพราะฉะนั้นนี่รู้กันแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่ก้อยทำพี่ก้อยก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะขนมนะคะพี่ก้อยจะไม่ได้ทานขนมจุกจิกหรือของทอดหรืออะไรนะคะถ้าอยากทานขนมพี่ก้อยจะทำเองทำจากน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลหญ้าหวานนะคะหรือจะทำจะทานน้ำตาลที่เขาเรียกว่าอะไรดูดซึมช้าแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ทานทานอาทิตย์ละแค่หนึ่งครั้งไม่ได้ทานทุกวันและไม่ได้ทานสม่ำเสมอเพราะฉะนั้น <laughs> เราไม่ควรพอเราเริ่มทานหวานปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มติดหวานแล้วเราจะหยุดยากเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะพี่ก้อยจะไม่ค่อยซื้อขนมติดบ้านค่ะเพราะนอกจากว่าเราเนี่ยพอเราเห็นขนมแล้วเราจะอยากทานแล้วก็จะหยุดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น เริ่มจากการไม่ซื้อขนมเข้าบ้านนะคะพี่ก้อยจะทานขนมแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะหรือเราเรียกว่า cheat meal นะคะ cheat meal นะคะไม่ใช่ cheat day cheat meal ก็คือเมื่อเราออกกำลังกายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพี่ก้อยจะออกกำลังกายสม่ำเสมอและทานอาหารดีๆเลยทั้งเจ็ดวันนะคะแต่จะมีวันที่เจ็ดนะคะที่พี่ก้อยเนี่ยปลดปล่อยตัวเองในการอยากกินขนมหรืออยากกินอะไรแต่ก็จะไม่ใช่ขนมที่แบบเค้กหรือแบบโอ้โห ค่ะและเครื่องดื่มนะคะที่พี่ก้อยทานเป็นประจำนะคะดื่มเป็นประจำพูดผิดต้องเป็นดื่มนะอันดับหนึ่งกาแฟค่ะกาแฟดำซึ่งไม่ใส่น้ำตาลนะคะ black coffee หรืออเมริกาโน่เย็นค่ะพี่ก้อยจะดื่มนะคะตอนเช้าก่อนออกกำลังกายค่ะก็จะสลับกับเครื่องดื่มที่จะ ดื่มเป็นประจำนะคะก่อนออกกำลังกายนะคะหรือ Apple Cider Vinegar นะคะซึ่ง แบบนี้ค่ะซึ่งหลายคนถามพี่ก้อยมากเลยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนี่ ของบาร์กนะคะ ยี่ห้อนี้เดี๋ยวจะ ถ่ายรูปแล้วแปะไว้ข้างบนด้วยค่ะ ของบาร์กนะคะก็คือดื่มผสมน้ำนะคะ หรือว่า ดื่มน้ำเปล่านะคะ ผสมกับ apple vinegar cider เนี่ยค่ะ หรือเขาเรียกอะไร apple cider vinegar สองช้อนเอ่อสำหรับพี่เนี่ย สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มดื่มก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าเยอะมากเนี่ยมันก็มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแอปเปิลหมักค่ะนะคะ สังเกตนี่ ที่ตูดของมันนะคะ เห็นไหมจะมีลักษณะขุ่นๆแบบนี้ก็คือมันยังไม่ได้ถูกกรองนะคะ ซึ่งจะมีเอนไซม์ที่ดีมากเลย ประโยชน์ของมันก็คือช่วยกระตุ้นการเผาผลาญค่ะ แล้วเราก็ไปออกกำลังกายนะคะทำให้การเผาผลาญของเราเนี่ย มีมากขึ้นนะคะ ซึ่งพี่ก็ต้องใช้ตัวช่วยตรงนี้นะคะ ในช่วยช่วยในเรื่องการเผาผลาญค่ะ เรื่องเมตาบอลิซึมนะคะ แล้วก็ถ้าคุณดื่ม แล้วคุณไม่ออกกำลังกาย มันไม่สามารถลดน้ำหนักได้นะคะ คุณต้องดื่มแล้วไปออกกำลังกายค่ะ มันเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วเครื่องดื่มอันดับที่ที่พี่ก้อยก็ดื่มไปประจำก็คือหญ้าหวานค่ะหญ้าหวานต้มนะคะ ซึ่งกระหายร้อนแล้วก็ยังช่วยเหมือนกันค่ะ ก็คือช่วยเรื่อง ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ซึ่งพี่ก้อยเนี่ยน้ำตาลในเลือดคือซึ่งไม่สูงเลยอยู่ในระดับที่ดีมากเลยนะคะ อันเนี้ยหญ้าหวานนะคะ ซึ่งพี่ก็มีคลิปการต้มหญ้าหวานไว้ดื่มแก้กระหายนะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำเต้าหู้ค่ะ น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ซึ่งเราก็ไปเลือกซื้อได้เลยค่ะ บอกเขาว่าไม่ใส่น้ำตาลนะคะ พี่ก้อยก็จะดื่มในช่วงตอนเช้าหรือช่วงมื้อเย็นนะคะ ถ้าลดอาหารนะคะ แล้วก็มันจะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราแล้วก็เอสโตรเจนค่ะ ในของผู้หญิงเนี่ยช่วยให้เอสโตรเจนทำงานได้ยาวนานมากขึ้น ถ้าใครอายุมากเริ่มที่จะแบบสี่สิบอัพแล้วนะคะ ควรดื่มน้ำเต้าหู้นะคะ เพราะจะทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนของเราเนี่ยไม่หมดไปเร็วนะคะ จะยังยังทำให้ทำงานดีอยู่ประจำเดือนของเราก็ยังมาอยู่ ผู้หญิงนะคะ ถ้าหมดประจำเดือนคือแล้วคือแบบ จะ จะแก่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง รักษา มันให้ดีที่สุดนะคะ อันนี้คุณหมอบอกมาค่ะ แล้วก็วิตามินนะคะ วิตามินรวมสำหรับผู้หญิงนี่เลยค่ะ ซึ่งพี่ก้อยทานประจำนะคะ นี่แปะรูปไว้ให้แล้ว ซึ่งรวมทุกอย่างเลย ทั้ง วิตามินสำหรับผู้หญิงสำหรับผมและเล็บแล้วผิวพรรณด้วยค่ะ และอาหารของก้อยนะคะ ในหนึ่งวันพี่ก้อยจะทานประมาณห้ามื้อหรือหกมื้อนะคะ เป็นมื้อย่อยๆนะคะ แต่จะไม่รวมจะไม่ใช่มื้อขนมนะคะ จะเป็นมื้ออาหารหลัก ซึ่งแบ่งย่อยทานออกไปนะคะ แต่ทานครั้งละน้อยๆค่ะ ก็มื้อแรกเนี่ยพี่ก้อยก็จะกินเป็นพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือควินัวก็ได้ค่ะ เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ พร้อมกับโปรตีนนะคะ แล้วก็ผักนะคะ อ่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะเหมือนกัน ส่วนมื้อที่สี่เนี่ยซึ่งหนึ่ง สอง สามเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็มื้อที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะเริ่มเย็นแล้ว มื้อมื้อสุดท้ายเนี่ยของพี่ก้อยนะถ้าวันที่ยุ่งมากก็จะเป็นแค่สี่มื้อ หรือบางวันเนี่ยมีเวลาก็จะทานได้ถึงห้ามื้อ แต่ถ้าวันไหนทานได้แค่สี่ สี่มื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกสลัดไก่สลัดไข่นะคะ ก็จะเป็นโปรตีนกับผักแค่นั้นค่ะ หรือจะเป็นนมถั่วเหลืองสักแก้วนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้ใส่น้ำตาลแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นปัจจัยทั้งหมดที่พี่ก้อยเล่ามานะคะ ทั้งหมดที่พี่ก้อยเล่ามาในชีวิตประจำวัน ซึ่งพี่ก้อยปฏิบัติจริง แล้วพอไปตรวจสุขภาพ คุณหมอยังแปลกใจในอายุของพี่ก้อยแล้วก็บอกว่าพี่ก้อยยังแข็งแรงอยู่เลย ถ้าเทียบกับคนที่อายุวัยเดียวกันเนี่ย หาไม่ได้มีขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ออกกำลังกายทานอาหารสุขภาพมันได้ผลดีจริงๆค่ะ ช่วยชะลอวัยและยังทำให้เราแข็งแรงด้วยนะคะ ซึ่งมันดีต่อตัวเราด้วยค่ะ ไม่เจ็บป่วยแล้วก็ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวนะคะ เพราะฉะนั้น เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ พี่ก้อยก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วคุณหมอ confirm จริงๆค่ะ โอเค ไว้มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ